สวัสดีครับจ่านาทศิษย์ท่าซุงครับ เช่าหลักแสนเพื่อเธอคนเดียว คลิปนี้ผมมีโอกาสได้ไปบูชาพระคำข้าวมานะครับ เป็นพระคำข้าวรุ่นสองสภาพสวยมากๆ เดิมๆมากๆ สภาพนี้นะถ้าเป็นปีที่แล้วนะ สามพันห้าร้อย อัพ สบายๆ แต่เช่ามาหลักแสนเพื่อเธอคนเดียว <laughs> ไปกู้สหกรณ์มาจัดมาให้อีกแล้ว แบ่งให้เป็นพิเศษก่อนวันสงกรานต์คลิปนี้พามข้าวอย่างเดียวเลยนะ สภาพสวยให้ทุกคนที่อยากได้พระสวยรวมถึงอยากจะนำวัตถุมงคลชุดนี้ไปมอบให้กับคนที่เรารัก ไปมอบผู้ใหญ่ที่เราเคารพอ่ะในช่วงก่อนสงกรานต์หรือช่วงสงกรานต์ใครมีโอกาสได้เดินทางได้กลับบ้านนะครับ เป็นพระคำข้าวรุ่นสองที่มีสภาพสวยมากๆ เดิมมากๆ และสำคัญเนี่ยมันสำคัญตรงนี้แหละคือ ราคาได้ ราคาบูชาได้ผมถึงต้องลุยมา เขาให้ยกมาเลย สี่สิบห้าสิบ องค์ หลังจากคลิปที่แล้วด้วยมันมันมีมันเกี่ยวข้องกันว่า ที่ผมทำเรื่องเตือนภัยไป ผมให้บูชาและรับบูชาสายหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนะครับ เป็นหลักแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หรือในสายธรรมของหลวงพ่อนะ ใครที่ตามจากคลิปที่แล้ว อยากได้พระองค์แรก หรือว่าอยากได้พระสวย คุณมาคลิปนี้คุณไม่ผิดหวังครับ ไปชมกันครับ สวยไหมถามใจเธอดู นี่ครับชุดในดวงใจโอ้โหไปหามาให้นะ คือมีแต่คนบอกว่าจะอยากได้พระคำข้าวรุ่นสองสภาพสวยให้เป็นของขวัญสำหรับผู้ใหญ่ในสงกรานต์จะหาได้ไหม สองพัน กว่าผมสู้หมด ถ้าเกิน สามพัน ผมไม่ไหว คุณเชื่อไหมผมต้องบุกป่าฝ่าดงเดินทางข้ามจังหวัดหลายที่มาก เพื่อไปได้ชุดนี้มา แล้วที่สำคัญฟังให้จบนะคลิปนี้ คุณบูชา แล้วคุณอาจจะมีเพิ่มไปได้อีกหนึ่งองค์ มา มาดูพระกันก่อนเลย สภาพพระครับเห็นไหม ชุดนี้สวยมาก นี่ ด้านหน้านะครับ เขาเรียกว่าพระบาทขีดแชมป์ๆเลย บางองค์ก็คือเป็นปุยใยเดิมๆเลย จากถุงเดิมๆไม่ผ่านการบูชา เห็นไหมครับ ชุดนี้ผมมีโอกาสได้เช่ามาประมาณเกือบห้าสิบองค์นะครับ แบบสภาพสวยเลย คุณดูด้านหน้าไปแล้วนะ คุณมาดูด้านหลัง แบบนี้คุณว่าสวยไหม คุณถามใจตัวเองก่อนเลย เนี่ยแหละครับ พระเดิมๆมาก พระรูปพระโฉมหลวงพ่อติดคมชัดแบบชัดมากๆนะครับ ทั้งแว่นตานะครับ ทั้งพระหัตถ์หลวงพ่อจีวรนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าสวยคมชัดทั้งหมดนะครับ ดูบางองค์สิ โอ้โห จับภาพเป็นพุทธานุสติได้แบบดีมากๆ คือชุดเนี้ยประมาณเกือบห้าสิบองค์เนี่ยฟอร์มนี้หมดเลยนะ คุณไม่ต้องกลัวเลยถ้าผมบอกฟอร์มไหนคือฟอร์มนั้น เพราะผมพูดจริงๆพูดตรงๆอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา สวยไม่สวยให้พิจารณาก่อน หลังคมชัดมากๆ ฟอร์มแบบนี้คือฟอร์ม สองพัน up ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอราคาบูชาเลยแล้วกันนะ แล้วผมถือโอกาสมอบความพิเศษให้สำหรับคนที่ไว้ใจเชื่อใจในตัวผม และอยากบูชาพระชุดนี้ไปเก็บไว้ในช่วงสงกรานต์หรือนำไปมอบให้กับผู้ใหญ่ หรือนำไปมอบให้กับคนที่คุณรัก ชุดนี้คุณบูชาเถอะครับ พระสวยจริงๆ นานๆผมจะเจอนะครับ ผมอยู่วงการมานานมากๆ โอกาสที่จะไปยกชุดสวยแบบนี้จากเขามาจากคนอื่นมาเนี่ยมันยากมากๆ ผมมีโอกาสแล้วนะครับ คุณก็มีโอกาสก็ไขว่คว้ากันนะครับ เพราะว่าราคาบูชานี้ไม่แพงครับ ต่อไปพระคำข้าวจะองค์เป็นหมื่นเป็นแสน พระสวยราคาแพงก่อนครับ แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทบจะทุกวงการนะครับ ราคาบูชา พระคำข้าวรุ่นสองสวย บูชาองค์ละ สองหกเก้าศูนย์ เท่านั้นส่งฟรี อี เอ็ม เอส แต่เดี๋ยวก่อนสงกรานต์แล้วไม่มีอะไรพิเศษไม่ใช่จ่านาฏถ้าคุณบูชาสี่องค์ขึ้นไป ผมขอมอบ พระคำข้าวรุ่นสองสภาพผิวเดิม ให้เพิ่มอีกหนึ่งองค์ฟรี บูชาพระหนึ่งองค์สององค์สามองค์ คุณบูชาสี่องค์ แต่คุณได้พระเพิ่มอีกหนึ่งองค์ และมูลค่าก็ไม่ได้ต่ำๆอยู่แล้วพระข้าวรุ่นสองสภาพผิวเดิมเป็นยังไงนี่ ผิวเดิมๆผมอะยกถุงร้อยเข้ามาด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมตอนแรกผมจะมาแบ่งให้บูชาใช่ไหม ผมแจกดีกว่านี่นี่เดิมไม่เดิมนี่ผมแจกดีกว่า ใครไว้ใจผมเชื่อใจผม สงกรานต์นี้ คุณรับไปเพิ่มอีกหนึ่งองค์ ถ้าคุณบูชาครบสี่องค์เป็นต้นไปนี่สวยไหมอ่ะแต่สวยสู้ชุดนี้ไม่ได้นะ ต้องบอกไว้ก่อน หยิบสุ่มหยิบมาหนึ่งองค์นี่พระคนละฟอร์มครับ เห็นไหมทำไมราคาถึงต่างกัน คุณดูได้เลย เปรียบเทียบได้เลย ขนาดนี้ผมว่าสวยแล้วนะ ต้องมีพันกว่าละอะต่ำๆก็ก็ต้องมีโหร้อยปลายๆอะแต่เจออย่างนี้ปุ๊บคนละเรื่องเลย เขาเรียกพระคนละฟอร์ม ถ้าเราแยกได้เราจะรู้ว่าพระฟอร์มสวยเป็นยังไง เห็นไหม องค์ขวาพระเนตรพระกันเต็มพระนาสิกโด่งนี่พระเกศเปลวเพลิงสวยทั้งหมด องค์ซ้ายเห็นไหมไม่ได้ ใครรับแคปมาหาผม หรือพิมพ์มาบอกว่ารับคำข้าวรุ่นสองชุดสวยสองหกเก้าศูนย์ สี่องค์ขึ้นไป คุณได้ พังข้าวรุ่นสอง ผิวเดิมจากสมัยหลวงพ่อถุงสังฆทานเดิมๆฟรีอีกหนึ่งองค์เฉพาะสงกรานต์นี้เท่านั้น ผมให้ถึงแค่สงกรานต์เท่านั้น แต่ถ้าพระหมดก่อนก็ขออนุญาตแจ้งกันก่อนว่า พระหมดแล้วนะครับ ก็โอเคตามนั้นใครไวใครได้ใครมาช้า บูชาของแพงหลังจากนี้เป็นเรื่องปกติครับพระสวยราคาเบาไปไวแอดไลน์ผมมาเหมือนเดิมนะครับแอด ไอ ดี ไลน์บ้านเขียวผมมา ขึ้นไว้ให้เรียบร้อยนะครับ บูชาทางไลน์เท่านั้นนะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับและ ทุกครั้งที่บูชานะครับให้เช็คว่าเป็นผมเท่านั้นนะป้องกันนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมเตือนภัยไป ใครรับรีบด่วนเลยครับสำหรับวันนี้ ขอให้มีความสุขในช่วงสงกรานต์เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยอย่าได้มีอันตรายใดๆขอบารมีหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเมตตาขอให้ท่านเดินทางปลอดภัย ไปเหนือร่องใต้ไปอีสานไปตะวันตก ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งสิ้นทั้งปวง บารมีพระเมตตาบารมีเทพเทวาเมตตาครับสวัสดีครับ